คลิปนี้นะคะจะเป็น vlog วันเกิดของตังเองค่ะ
วันนี้ค่ะเป็นวันเกิด Tangtang นะ วันคล้ายวันเกิดดิ เพราะว่าไม่ได้เพิ่งอูแวะออกมานะคะ
ไหนเขาต้มเองใช่ไหม
อร่อย
ไปดูกันว่า Tangtang เนี่ยจะทำอะไรแล้วก็กินเยอะแค่ไหนค่ะ
เดี๋ยวรถ
สุขสันต์วันเกิดนะลูก Happy Birthday นะ อย่าเจ็บอย่าไข้ นะ ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะลูก
ก่อนไปดูคลิปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Tangtang Channel ด้วยนะคะ เริ่มต้นตอนเช้าด้วยการแต่งหน้าทำผมกันก่อนเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย Tangtang มีนัดกับเพื่อนค่ะ เพราะว่าเพื่อน Tangtang จะแต่งงาน
สวัสดีค่ะ ทุกคนอยู่กับ Tangtang Channel วันนี้ค่ะเป็นวันเกิด Tangtang นะ วันคล้ายวันเกิดดิ เพราะว่าไม่ได้เพิ่งอูแวะออกมานะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดค่ะ ก็คือ หก สิงหาคมนั่นเองนะ ก็เลยจะมาอัด vlog นะคะ ว่าวันนี้ไปที่ไหนทำอะไรบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่แรกที่เรากำลังจะไปก็คือชุดลอง เอ๊ะ ชุดลองเสื้อผ้า ร้านเสื้อผ้า เออ พอดีว่าจะมีงานแต่งเพื่อนปลายปีนะคะ ก็เลยจะมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวทุกคน เดี๋ยวไปลองดูกันว่าชุดที่ Tangtang เลือกจะเป็นอย่างไรนะคะ
เอาแบบไหนทรงไหนดีนะคะ เพื่อนๆลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยสิว่า Tangtang แต่งแบบไหนแล้วสวยที่สุดนะคะ พอลองชุดเสร็จแล้วค่ะ ก็ถึงเวลากินค่ะ เลือกไปที่ร้าน Chimchim นะคะ ซึ่งอยู่ในโรงแรมสยามแอทสยามค่ะ ก็สั่งกันไปอย่างเมามันเลยค่ะ ทั้งไก่ป๊อป ทั้งสลัด สปาเกตตี้ พิซซ่า โอ้โห เยอะมากจริงๆนะคะ แต่ว่าแนะนำตัวนี้เลย สปาเกตตี้เส้นดำปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกนุ่มมาก แล้วก็ตัวซอสอร่อยมากๆค่ะ
ไหนเขาต้มเองใช่ไหม
อร่อย ปลาหมึกนุ่มมากเลย
พิซซ่าสั่งไปสองถาดนะคะ มีพาร์มาแฮมกับเห็ดทรัฟเฟิล และเมนูนี้ค่ะ หมูกรอบ คือเพื่อนคนที่มาสายสุดเนี่ย มันมาสั่งเพิ่ม แล้วมันก็ไม่ได้ expect ว่าจะเป็นหมูกรอบทั้งชิ้นขนาดนี้นะคะ ก็จัดไปแบบมันๆ จุกๆค่ะ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องของหวานสิคะ อันนี้คือเค้กนะคะที่ Tangtang สั่งมา แล้วก็เค้กมะพร้าวที่เพื่อนๆสั่งมาเซอร์ไพรส์ ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์เท่าไหร่ แต่ว่าก็ เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ ก็ทำการจุดเทียนค่ะ เป่าเค้กร้องเพลงวันเกิดกันไปนะคะ
Happy birthday อ่าอธิษฐาน ถ่ายนะไม่ดับจริงด้วย ไม่ดับจริงด้วย
เฮ้ย
หลังจากนั้นค่ะช่วงเย็นนะคะ ก็เลยถือโอกาสว่าวันนี้เป็นวันเกิดนะ ไปไหว้อาม่าอากงแล้วก็มาม่านะคะ
กำลังหารูปตัวเองตอนเด็กๆ อันนี้เป็นเวอร์ชันแรก บอกอันนู้นเวอร์ชันแรก อันนี้เวอร์ชันสอง อ้าวนี่เด็กนี่โตกว่าเหรอ อันนี้เนี่ยนะโตกว่า แล้วก็นี้เป็นเวอร์ชั่นแบบว่า ใกล้ใกล้อัปเกรด อันนี้กำลังอัปเกรด ส่วนอันนี้อัปเกรดแล้ว อ๋อแล้วก็นี้นี่ปอตรี นี่ปอโทนะคะ ส่วนนี้ปยอ
ถามอาม่าว่าอาม่าอยากกินอะไร อาม่าบอกอยากกินพิซซ่าค่ะ ก็เลยจัดพิซซ่าไปนะคะ พร้อมกับซื้อพวงมาลัยไปไหว้แล้วก็ขอพรวันเกิดอาม่าอากงนะคะ แล้วก็มาม่าด้วยค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะลูก Happy Birthday นะ อย่าเจ็บอย่าไข้ นะ ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะลูก
ขอให้พรพี่ก้อยย้อนกลับไปหาอาม่ากงให้แข็งแรง อยู่กับหนูไปนานๆค่ะ
จ้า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  จงเจริญจงเจริญลูก
ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง
เจริญเจริญ ขอให้ลูกจงเจริญเจริญ ขอให้ร่ำขอให้รวย
ทำอะไรก็ให้มีสติ
ขอให้เออ
มีสติ คิด ทำในสิ่งที่ดีให้รอบคอบ มันจะได้นำความความเจริญมาให้กับตัง
ยังค่ะ ยังไม่จบนะคะ เพราะว่า มีเค้กมาอีกหนึ่งก้อน
เค้กก้อนสุดท้ายของวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามทุ่มสามสิบห้าของวันที่หกสิงหาแล้วนะคะ ก็เป็น vlog แบบว่าเรียบๆง่ายๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าแบบเพื่อนเยอะด้วยอาม่าอากงด้วยก็เลยแบบว่าไม่ได้พูดเยอะเท่าไหร่นะคะ เป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสุขมากๆ แล้วก็เต็มไปด้วยคนที่เรารักแล้วก็คนที่รักเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคำอวยพรนะคะ หรือว่าทุกพรที่ทุกคนแบบอวยอะไรวะ ทุกคำอวยพร ทุกพรที่ทุกคนอวย เหมือนกันปะเหมือนกัน ก็คือแบบว่าส่งกลับไปทุกคนร้อยเท่าพันเท่า ให้ทุกๆคนมีความสุข มีแต่สิ่งดีๆ รวยๆ เฮงๆ กันทั่วหน้านะคะ หลังจากเค้กก้อนนี้ tangtang ก็สัญญา <laughs> ใช้คำว่าสัญญาเลยก็จะแบบพยายามละกันให้ได้มากที่สุดแล้วก็เข้มข้นที่สุด เพราะว่ารู้ว่าพูดมาหลายครั้งว่าจะลดน้ำหนักนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ก็ตั้งใจแล้วว่าจะจริงจังนิดนึง จริงจังมากๆก็ได้ เสียงดูไม่มั่นใจเนาะ หลังจากเค้กก้อนนี้เดี๋ยวเราจะจริงจังมากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะทำคลิปวิดีโอที่แบบว่า เออ มาแชร์ประสบการณ์ คือตังอ่ะเป็นหนึ่งคนที่ก็เรียกได้ว่าลดน้ำหนักมาแบบว่าเรื่อยๆอะไรแบบนี้ แต่เพิ่งมารู้เมื่อไม่นานมานี้ว่าสิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เราคิดมันผิด ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะแชร์ประสบการณ์เนี้ยให้ทุกคนได้รู้นะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะมีเป็นซีรีส์เกี่ยวกับการดูแลตัวเองการลดน้ำหนักให้ทุกคนได้ฟังกันหรือว่ามาแชร์แชร์ประสบการณ์มาคอมเมนต์พูดคุยกันนั่นเองนะคะ ก็ใครติดตามด้วยละกันนะ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วย ส่วนซีรีส์ที่จะมาดูแลตัวเองลดน้ำหนักอะไรแบบนี้ก็กดติดตามเอาไว้นะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงนะ ตังว่ามันน่าจะแบบใกล้เคียงกัน เพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่มันเพราะผู้หญิงกับผู้หญิงอะผู้หญิงกับผู้ชายการลดน้ำหนักมันก็จะต่างกันอะไรแบบนี้ แต่ว่าผู้ชายก็ก็ฟังได้เหมือนกันนะคะ ก็ไปแล้วนะ Happy birthday to me Tangtang Channel บ๊ายบาย เดี๋ยวลด ก็คือ หลังจากเค้กไงแล้วเดี๋ยวลดเลย วันนี้มันวันเกิด วันนี้มันวันเกิดไง มันก็ต้องแบบ เออ cheat meal ไปก่อน เดี๋ยว พรุ่งนี้เริ่มเลย
ขอบคุณกิลไฟนะคะที่ส่งเค้กน่ารักน่ารักแบบนี้มาให้ tangtang ค่ะ นี่ก็จัดเค้กไปอีกหนึ่งก้อนนะคะ แล้วกินตอนไหนคะ ตอนสี่ทุ่มค่ะ ไม่อ้วนเท่าไหร่นะคะ อร่อยมากๆเลย แถมไอติมไปอีกด้วย โอ้โห